เสียงอ่านสเตตัสจากเพจดังตินวันที่ แปด ธันวาคม สองห้าหกสี่ เนื้อหา ไม่มีใครทำกรรมที่จะได้ครบโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องคู่ ทุกคู่จะต้องมีอะไรสักข้อหนึ่งหรือหลายๆข้อที่ไม่ได้อย่างใจเสมอ คือ ได้บางอย่างที่เราพอใจ แล้วก็ไม่ได้บางอย่างที่เราต้องการ ต้องมีอะไรขาดไปสักอย่างคือธรรมชาติของทุกคู่ หลายๆคู่บอกว่าไม่มีปัญหาแต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีปัญหาจริงๆ แค่เขามีปัญหาแล้วเขาไม่พูด หรือเขามีปัญหาแต่เขาไม่ติดใจ เพราะว่าเขาเอาใจไปผูกไว้กับสิ่งที่เขาต้องการ เขาได้สิ่งที่เขาต้องการแล้ว ส่วนที่ขาดไป อะไรที่ไม่เพอร์เฟกต์สมบูรณ์แบบเขาไม่สนใจสิ่งตรงนั้น เขาจบเขาพอก็เลยไม่พูด คู่ดีไม่ใช่มีโดยบังเอิญ ความเอาแต่อยากได้อะไรดีๆ ไม่อาจสร้างคู่ดีขึ้นมาได้ ถ้าไม่ศรัทธาอะไรดีๆร่วมกัน ก็ไม่พ้นต้องผิดศีลผิดธรรม จะช้าหรือเร็วเท่านั้น คู่ดีเริ่มซอแววเป็นจริงจากตัวเอง อยากมีน้ำใจให้คนรอบตัวไม่ใช่เล็ง มีน้ำใจให้เฉพาะคนที่ตัวเองรัก เพราะน้ำใจที่เล็งรินให้เฉพาะคนมักเป็นน้ำใจที่มีรสเค็ม ไม่บริสุทธิ์สดชื่นอีกทั้งเหือดแห้งง่าย แค่ไม่ได้อะไรตอบแทนดังใจ คู่ที่ได้ครบจริงๆนั้นคือคู่ที่พอใจที่จะมองแง่ดีของกันและกัน ไม่ใส่ใจกับแง่ไม่ดีที่ไม่ได้อย่างใจ แล้วก็มีแก่ใจอยากเอาใจกันและกัน อันนี้คือได้ครบจริง โปรดติดตามเพจดังตินในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ